ดีจังเนาะที่วันนี้มหาลัยพาเรามาเที่ยวด้วยอ่ะ
ใช่อากาศก็ดีเนาะ
สนุกเว้ย
จริง
เข้าห้องกันปะ
ปะปะปะ
ป่าเข้าห้องดีกว่า
อะไร
พวกแกมานั่งนี่สิฉันมีเรื่องจะเล่า
มาว่ามา
มา
คัด พวกแกเคยได้ยินน้องที่ชื่อมารีไหม
อืมเคยได้ยินมาบ้างนะทำไมอ่ะ
คือตอนเนี้ยที่มหาลัยเราเขาลือกันแฟดเลยนะว่าน้องเขาโดนแกล้งจนต้องเข้าโรงพยาบาล
อื
โอ
ม้แรงม
ย
เห็นเพื่อนคนนั้นน่ะไปสกัดขา
าก
แล้วพอน้องเขาออกจากโรงพยาบาลเสร็จก็โดนใช้ให้ทำการบ้านต่อ แล้วพอน้องเขาขัดขืนก็โดนตบอีก ฉันก็งงว่าทำไมถึงต้องทำกันขนาดนั้น
ฉันไม่เคยรู้เลยอ่ะคือน้องเขาก็ทำตัวปกติมาตลอดนะเว้ย
แบบน่าเอ็นดูนะเว้ย
ใช่ตอนที่ฉันเห็นน้องเขาเดินสวนกับฉันตรงบันไดน้องเขาก็ดูมีมารยาทดีนะ
อื
อื
ม
ม
แล้วเออฉันลืมตอนที่น้องเขาโดนสั่งทำการบ้านไม่ใช่แค่วิชาสองวิชานะ โดนทำเป็นสิบสิบวิชาเลยแล้วคนแกล้งน้องอ่ะก็เป็นสิบ
โอ้โห สงสารอ่ะ
อืมเขาทำกันไปทำไมวะ
อืม เออ
แล้วก็มีเพื่อนในสาขาด้วยนะที่ไปแกล้งน้องเขาอ่ะ
พอรู้ป่ะว่าใคร
ฉันไม่แน่ใจหรอก แต่ว่าฉันเห็นนะวันเนี้ยว่าน้องเขาก็มาค่ายกับเราด้วยนะ
อืมใช่ ฉันก็เห็น
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปดูไปดูไป เฮ้ย
เฮ้ย
น้องมันเล็กอยู่
น้องมะลี
เป็นไรไหม
ทำไมแกล้งเพื่อนแบบนี้เพื่อนเจ็บตัวนะรู้ไหมเล่นกันบนที่สูงเนี่ยมันอันตราย
เออไม่น่ารักเลยนิสัย
มหาลัยอุตส่าห์พามาเที่ยวยังจะตามมาแกล้งกันถึงที่นี่อีกเหรอ
และสองคนนี้นะไม่ใช่แค่รอบแรกพี่เห็นหลายรอบแล้ว
อืม
อืมทำตัวแบบ
อยู่ปีสามซะเปล่า
จริง
ขอโทษน้องเขาเลย
หัดสงสารบ้าง
ขอโทษ
เป็นไรมากไหมลูก
อุ้ย
นิสัยไม่ดีเลยนะ
จริง